นะฮะ
อ่ะมากันที่อีกหนึ่งรายการต้องบอกว่าเขาจะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่
ครับ
ของวงการเพลงไทยนะฮะกับรายการ Thailand Music Countdown นะฮะต้องบอกว่าเป็นรายการเพลงสุดฮิตลิขสิทธิ์จากเกาหลีนะฮะรายการ
อ่า
M Countdown เนี่ยแหละก็คือรายการเพลงชื่อดังจากประเทศเกาหลีเลยนะฮะแล้วเตรียมมาอยู่หน้าจอช่อง
ใช่ครับ
3 ทุกเย็นวันอาทิตย์นะฮะเวลา 5:30 ถึง 6:20 นะฮะ
6:20ใช่แล้วครับ โดยรายการ Thailand Music Countdown เนี่ยจะมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงไทยในรูปแบบรายการชาร์ตเพลงฮิตนะครับ ทุ่มทุนสร้างด้วย production และเทคนิคระดับโลก พร้อมโชว์สุดพิเศษจากศิลปินไทยและต่างประเทศที่จะหมุนเวียนมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมตลอดทุกสัปดาห์เลยรวมถึงชาร์ตเพลงยอดนิยมที่เปิดกว้างและเป็นกลางให้กับทุกศิลปินทุกค่ายทุกแนวเพลงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศแถลงข่าวก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับมีโชว์พิเศษจากศิลปินอาทิเกสโนวาเฟลโลเฟลโลแอลลี่เลดี้ปาง เจน นิส
เจนิสจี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 นิส
มิ จีนิสนะครับผมมิเคล่าและนุนิวพร้อมได้เปิด MC ประจำรายการก็คือนุนิวชวลินนะครับมาเบลพิกซี่มิเคล่าจากวงมิกฟลุตนั่นเองแล้วก็ต้าอู่ด้วยนะครับซึ่งเหล่า MC เนี่ยก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ศิลปินไทยทุกค่ายทุกแนวจะได้มีพื้นที่ให้โชว์ผลงานของตัวเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นและยังเป็นการผลักดันวงการ T-Pop ไทยนะครับให้เติบโตไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยและสำหรับหน้าที่การเป็น MC ก็ถือเป็นงานที่ใหม่มากๆแต่ก็จะตั้งใจแล้วก็พยายามให้เต็มที่ครับพร้อมเชิญชวนให้ติดตามรายการ Thailand Music Countdown ที่จะออกอากาศวันแรกวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ทางหน้าจอช่อง 3 ตั้งแต่เวลา 5:30 นเป็นต้นไปนั่นเอง ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้ง 3 คนกันดีกว่าครับ
ดีใจมากเลยครับจริงๆผมมาดูรายการ
ดีใจค่ะ
M Countdown อยู่แล้วครับใช่ของทางเกาหลีก็รู้สึกว่าแบบเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วอยากให้ประเทศไทยมีรายการแบบนี้ซึ่งในวันนี้กำลังจะมีแล้วครับแล้วรู้สึกว่าเป็นรายการที่
อืม
เหมือนเปิดโอกาสให้
ศิลปิน
ศิลปินทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะสังกัดไหนค่ายไหนแนวเพลงแบบไหน generation ไหนได้มาโชว์ศักยภาพของตัวเองบนเวทีที่สวยงามขนาดนี้ครับดีใจมากเลย
ดีใจค่ะ เพราะว่า แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรายังมีอีกหลาย ๆ วงมาก ๆ ค่ะ มีอีกหลายศิลปินที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ TMC ได้เปิดโอกาสให้กับทุก ๆ คนทุก ๆ แนวแล้วค่ะ ได้มาโชว์ศักยภาพ
ดีใจแล้วก็ challenging เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายในบทบาทนี้ค่ะ
จริงๆ การเป็น MC ผมก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันครับ เคยเป็นแค่แบบตอนประถมมัธยม ซึ่งนานมากๆแล้ว แล้วไม่ใช่ MC จริงจังด้วยครับ แต่ในวันนี้
พิธีกรโรงเรียน
ได้รับเกียรติให้ แล้วก็ได้รับโอกาสให้ได้มาเป็น MC จริงจังเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยครับ จริงๆ ตอนแรกที่รู้ว่าต้องเป็น MC ก็ กดดันเหมือนกันครับ ยังแบบกังวลมากๆว่าเราจะทำได้ไหม เพราะว่าปกติพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ แล้วก็แบบชอบลิ้นพันด้วย
มัน <laughs> เหมือนกัน
ก็ต้องทำการบ้านเยอะมากเลยครับ มีศิลปินหลายวงหลายโชว์มากๆเลยที่ได้มา ซึ่งอยากจะบอกอยากจะนำเสนอมากว่ากราฟิกของรายการของเราสวยงามมากๆครับซึ่ง
จริง
เราได้เห็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวที ถ้าทุกคนเห็นจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแน่ๆครับ
ใจมากๆ
ก็ อยากฝากรายการพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้ง4คนรวมถึงพี่ตาอู่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นมาก
12 ค่ะ
ใช่ 12 พฤษภาค่ะ
ครับ
ช่อง3 5โมงครึ่งค่ะ
อ่ะนั่นแหละฮะก็รอติดตามได้นะฮะสำหรับ
นะครับ
Thailand Music Countdown นะฮะจะออกอากาศทางช่อง 3 วันอาทิตย์นี้นะฮะ
วันอาทิตย์นี้
5 โมงครึ่ง
5:30 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมรอติดตามวงการ T-Pop ไทย
ต้องบอกว่ากระแส T-Pop ไทยมันมาแรงมากนะคะแล้วราย่การนี้ก็ถือว่าอู้ดู
ใช
production ยิ่งใหญ่มาก
เอาเขาเป็นรายการใหญ่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลี
เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะ
นะฮะ ครับ